สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับมิซูเซลฟี่นะคะ แล้ววันนี้นะคะจะพาลูกค้ามาดูรถรุ่นนี้เลยค่ะ กระบะ All New ไทรทัน นะคะโฉม 2024 นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรุ่นหัวเดี่ยวค่ะ ราคาจะอยู่ที่ 749,000 บาทนะคะ และบอกเลยนะคะสำหรับโปรนี้นะคะ แน่นอนเลยต้องไม่พลาดคลิปนี้ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าฟี่แต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างค่ะ มาดูด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะสำหรับด้านหน้ากระจังหน้าของเรานะคะ เป็นกระจังหน้าที่ออกแบบมาใหม่ค่ะ เป็นกระจังหน้า honeycomb นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นและช่วยระบายความร้อนได้ดีมากๆเลย ส่วนของแถมของเรานะคะ ต้องไม่พลาดเลยด้านหน้าของเรานะคะ นี่ก็คือกันชนด้านหน้าแบบโอบข้างค่ะ ซึ่งกันชนตัวนี้นะคะ เราใช้เหล็กขนาด 2 นิ้วค่ะ แล้วอบพ่นสีด้วยอุณหภูมิถึง 200 องศาเลย บอกเลยนะคะว่าตัวนี้ใช้งานแข็งแรงทนทานมากๆ ด้านหน้านะคะ เรายังเพิ่มไปในส่วนของเหล็กลากจูงให้ลูกค้าด้วยค่ะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้จริง มาพร้อมกับไฟ daylight ด้านหน้าช่วยเพิ่มความสว่างเวลากลางคืนได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ แล้วมาต่อกันที่ด้านข้างนะคะสำหรับด้านข้างของเรานะ เราใส่ซุ้มล้อให้ลูกค้าขนาด 6 นิ้วค่ะ เป็นซุ้มล้อสีดำด้านนะตัวนี้แล้วก็มาพร้อมกับหมุดสีโครเมียมตรงนี้ด้วยทำให้รถดูมีมิติมากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของยางเราใช้เป็นยางดิเซนตินะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ 16 ลาย BBS เลย หรือลูกค้านะคะอยากได้แม็กเพิ่มเติมเป็นลวดลายอื่นๆ ก็สามารถส่งรูปมาแจ้งเพิ่มเติมได้นะคะ เราติดตั้งให้ตามใจลูกค้าเลยค่ะ ต่อมานะคะในส่วนของด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างของเรานะคะ เริ่มจากจุดด้านบนกันก่อนเลย ด้านบนของเรานะคะ ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะช่วยกันแดดกันฝนได้อย่างดีเลย มาพร้อมกับฟิล์มเซรามิก Ultimate ค่ะ ตัวนี้นะคะเราใช้เป็นฟิล์มเซรามิกรับประกันให้ลูกค้าถึง 10 ปีด้วยกัน และตัวนี้นะคะลูกค้ายังสามารถเลือกเปอร์เซ็นต์ได้ด้วยค่ะ ต่อมาในส่วนของเบ้ามือจับนะคะ เราก็เป็นสีดำด้านแบบนี้มาพร้อมโลโก้คำว่าไททันค่ะ ดู match กันมากๆเลยกับตัวมือจับของเรานะคะ ซึ่งมือจับตัวนี้นะคะเขาก็เป็นสีดำด้านมาจากโรงงานเรียบร้อยค่ะ ต่อมาในส่วนของบันไดด้านข้างกันบ้าง บันไดด้านข้างของเรานะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นบันไดข้างแบบลายตะข่ายค่ะ ลายตะข่ายตัวนี้นะคะ เราก็ยังใช้เป็นเหล็กขนาด 2 นิ้วเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เหมือนกับด้านหน้าเลย ซึ่งการใช้งานนะคะเขาก็ยังแข็งแรงทนทาน และก็ถ้าลูกค้านะคะอยากได้เป็นบันไดแบบ 2 ชั้น ก็สามารถแจ้งเราได้เช่นกันค่ะ และด้านหลังนะคะ เราก็ยังใช้เป็นตัวเหล็กขนาด 2 นิ้วเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะเราติดตั้งแบบเป็นข้อเสมอเก๋งค่ะ ลูกค้านะคะอยากได้เป็นข้อเสมอเก๋งหรือว่าเป็นข้อที่สูงกว่าตัวเก๋งก็สามารถแจ้งได้เช่นกัน ตัวนี้นะคะมีความแข็งแรงทนทานนะคะ รับน้ำหนักได้จริง สามารถโอบรัดสิ่งของหรือว่าเป็นเวลาเราเข้าสวนเข้าไร่พืชไร่เวลาเราบรรทุกเยอะๆนะคะ ตัวนี้ก็รับน้ำหนักได้จริงด้วยค่ะ และยังไม่พอนะคะ เรายังเพิ่มเติมด้วยกระบะ liner ให้ลูกค้าด้วยตัวนี้เราก็แถมฟรีให้กับลูกค้าด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังกันค่ะว่าคันนี้เท่ขนาดไหน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ สำหรับด้านหลังนะคะ ตัวกันชนท้ายของเรานะคะ ก็เป็นงานเหล็กทั้งชิ้นเลยค่ะ และตัวนี้นะคะเรายังเพิ่มเติมมาในส่วนของห่วงโอเมก้าเพื่อไว้สำหรับลากจูงให้กับลูกค้าด้วย และยังมีหมุดลากจูงด้วยนะคะสำหรับหมุดลากจูงตัวนี้นะคะ รับน้ำหนักได้ถึง 3.5 ตันค่ะ และยังเพิ่มเติมมาในส่วนของไฟด้านท้ายที่เป็นไฟ LED นะคะ ช่วยเพิ่มความสว่างให้กับลูกค้าด้วย และอีกหนึ่งจุดนะคะ ตัวนี้เลยเพิ่มเติมให้กับลูกค้าเลยนะคะ นั่นก็คือกล้องติดตั้งท้ายรถนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นกล้องถอยไว้สำหรับให้ลูกค้าเวลาถอยจอดนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าด้วยค่ะ และสำหรับรถคันนี้นะคะเขายังมีโหมดการขับขี่ให้ลูกค้าถึง 2 แบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดขับ 2 หรือขับ 4 นะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เรายังแถมเพิ่มเติมในส่วนของกล้องบันทึกหน้ารถ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าเวลาขับขี่ด้วยค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ เรายังมีหน้าจอขนาด 10 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay Android Auto ให้ลูกค้าได้ใช้งานแบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะ ดาวเพียง 59,000 บาทนะคะ ได้แบบนี้ไปเลยทั้งคันนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ ติดต่อมาได้ที่เพจของเราเลยมิตซูเซลฟี่นะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ 062-509-4990 ได้เลยค่ะ และสุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับเพจของเราไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคลิปดีๆ รีวิวรถสวยๆ แบบนี้อีกค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ